ในยามดึกของฤดูฝนอันเป็นฤดูผสมพันธุ์ของพวกกบเขียดในท้องนามีเสียงร้องของสัตว์ดังระงมวัยรุ่นชายกลุ่มหนึ่งเห็นเป็นโอกาสดีก็ออกมาจับกบไปทำแกงกันในคืนนี้ เฮ้ย นั่นแสงอะไรวะ ไหนอะ ไม่เห็นอะไรเลย นั่นไง นั่นไง นั่นมัน กระสือ
โนเนมให้เสียงภาษาไทย
สำหรับบางคนครอบครัวเองก็เป็นทั้งที่พึ่งพิงและเป็นความหมายให้แก่ตัวเองเพื่อทำงานและได้ตอบแทนบุญคุณผู้เลี้ยงดูดังเช่นนางน้อยที่แม้จะหลงผิดไป แต่เพราะตนยังมีครอบครัวที่เชื่อใจและรักตนเสมอมา จึงคิดได้และกลับใจในที่สุด ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานดินแดนสนธยาณหมู่บ้านอันห่างไกลในชนบทมีครอบครัวชาวไร่ครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่เพียงลำพังไนท์และนุยสองพี่น้องที่ตอนนี้ประสบปัญหาไม่มีเงินมาจ่ายค่ารักษาพ่อซึ่งกำลังป่วยหนัก อีกทั้งผ่านมา2 เดือนแล้วที่น้อยพี่สาวคนโตที่ไปทำงานในเมืองและส่งเงินมาให้ใช้อยู่เรื่อยๆก็ขาดการติดต่อไปเสียดื้อๆ
ที่ทำงานของพี่น้อยก็บอกว่าแกไม่มาทำงานได้เดือนกว่าแล้ว ไม่รู้อะไรเลย
เฮ้ย พ่อจ๋า พ่อ นี่พี่ไนท์เรียกตาหมาดมาที
ตาหมานเพื่อนบ้านและเพื่อนสนิทของพ่อของเด็กทั้งสองพาพ่อที่ป่วยไปส่งโรงพยาบาล ไหนเมื่อรู้ว่าค่าใช้จ่ายในการรักษานั้นมากเกินกว่าจะรับไหวก็เริ่มร้องไห้สิ้นหวัง ระหว่างนั้นเองก็มีเสียงโวกเวกโวยวาย
กระสือมาตามผมมาหมอ
จากโถงทางเดิน
หมอช่วยผมด้วย
พบว่า พยาบาลกับหมอพยายามจับชายท่าทางสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวอย่างชุลมุน
กระสือ กระสือมาตามผมมาหมอ หมอช่วยผมด้วย
ชายคนนั้น ตะโกนก่อนจะหันมาทางสองพี่น้อง
กระสือ กระสือมาตามผมมาหมอ หมอช่วยผมด้วย
พร้อมๆกันในหมู่บ้านก็มีข่าวลือเรื่องกระสือเลื่องลือกันไปทั่วด้วยความเป็นหมู่บ้านเล็กๆทุกคนจึงทราบความโดยทั่วกัน ไนท์กับหนุ่ยไม่คิดว่านั่นเป็นเรื่องสำคัญอะไรเพราะตอนนี้พ่อของเธอกำลังอยู่ในช่วงวิกฤต สองพี่น้องสลับวันกันมาดูแลพ่อที่โรงพยาบาลเรื่อยๆแต่แล้วในคืนหนึ่งซึ่งเป็นวันที่ไนท์ต้องมาเฝ้าพ่อขณะที่เธอเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้กับชายชราเมื่อเห็นหน้าต่างเปิดอยู่จึงเดินไปปิดหน้าต่าง และข้างนอกนั้นเธอก็พบกับหญิงสาวคนหนึ่งยืนจ้องเธออยู่ ทว่าออกจะน่าแปลกที่ใบหน้านั้นดูคุ้นเคยเหลือเกิน
พี่น้อย
ไม่มีใครรู้ว่าน้อยมาที่หมู่บ้านนี้ได้อย่างไรแต่เหนือสิ่งอื่นใดไนท์กับหนุ่ยก็ดีใจเป็นอย่างมากที่พี่สาวของตนยังปลอดภัยน้อยก็บอกกับน้องๆว่าหนีจากเมืองกรุงมาเพราะมีปัญหากับที่ทำงานเท่านั้นแม้กระนั้นเธอก็ยังนำเงินมาให้น้องๆใช้ด้วยยังความปลาบปลื้มแก่น้องๆทั้งสองคน ทว่าในสายตาของคนรอบข้างกลับรู้สึกว่าน้อยซึ่งกลับมาอยู่ที่นี่ดูไม่ชอบมาพากลเช่นตะหมานที่เป็นห่วงครอบครัวของสามพี่น้องยิ่งกว่าใคร นายเอ้ยหนุ่ยเอ้ย ตาไม่อยากจะพูดจาไม่ดีกับพี่ของแกหรอกนะ แต่ตารู้สึกว่าไอ้น้อยมันแปลกๆพิกลว่ะ
ยังไงจ๊ะตา
เมื่อคืนนี้ตอนที่ตานอนอยู่ก็ได้ยินเสียงไก่ในเล้ามันร้องกระตากกระตากกระตาก แล้วพอตาออกไปดูก็เห็นว่า กระสือมันกินไก่ตาไปยกเล้าเลยอะดิ
พูดเพ้อเจ้อนะตา กระสงกระสืออะไรอ่ะมันไม่มีจริงหรอก
เฮ้ยแต่พวกเอ็งไม่สังเกตบ้างหรอกเหรอ ว่าพอไอ้น้อยกลับมาก็ไม่ยอมพูดยอมจากลับใคร แถมยังทำตัวลับๆล่อๆเผลอๆเนี่ยมันอาจจะออกไปหากินกลางคืน แบบกระสือก็ได้นะ <laughs> ใช่ ว่ายังไงไอ้น้อย ในคืนหนึ่ง เมื่อหนุ่ยเดินทางไปโรงพยาบาลเพื่อดูแลพ่อแล้ว ไนท์กับน้อยผู้เป็นพี่ ก็พูดคุยกัน แต่ไนท์ก็จับสังเกตได้ว่าพี่สาวที่แต่เดิมช่างพูดช่างเจรจา มาบัดนี้กลับเอาแต่ถามคำตอบคำพูดด้วยน้ำเสียงเย็นเยือก จนเมื่อถึงเวลาที่แยกย้ายไปนอนขณะที่ไนท์กำลังนอนหลับเธอก็ได้ยินเสียงไออย่างแรงจากห้องของน้อย และเมื่อเธอแง้มประตูเข้าไปดูก็พบกับภาพอันไม่คาดคิด
นาย
ไนท์แตกตื่นรีบวิ่งไปบอกตาหมานกับยายภรรยาของตาหมานทั้งน้ำตาไม่อยากเชื่อว่าพี่ของตนจะเป็นกระสืออย่างที่ถูกกล่าวหาจริงๆสองตายายที่เอ็นดูเด็กๆพวกนี้ประหนึ่งลูกหลานแท้ๆก็เสนอว่าจะหาทางช่วยเหลือให้ ทางฝั่งของหนุ่ยที่อยู่เฝ้าพ่อในโรงพยาบาลขณะที่เขากำลังนอนหลับอยู่ก็รู้สึกเหมือนได้ยินเสียงลมพัดเข้ามาในห้องพักคนไข้ เมื่อลืมตาขึ้นมาก็พบว่าหน้าต่างเปิดอยู่
เฮ้ย ได้ไงวะ เมื่อกี้ก็จำได้ว่าลงกรแล้วนี่
และทันใดนั้นเองร่างของภูตที่มีเพียงศีรษะของหญิงสาวกับเครื่องในก็ลอยเข้ามาข้างใน กระสือตนนั้นพุ่งเข้าไปหาชายชราที่ป่วยอยู่ทันที หนุ่ยได้แต่นิ่ง อึ้งทำอะไรไม่ถูก
พ่อ พี่น้อย ไม่จริง ไม่จริงใช่ไหม
นางกระสือที่ตอนนี้ไม่อาจเรียกได้ว่าเป็นพี่สาวของหนุ่ยได้อีกแล้วก็ตรงเข้ามาหมายจะดูดเลือดกินเนื้อเขาเสีย แต่ก็หยุดชะงักไปกลางคัน เมื่อหนุ่ยจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของนางก็คล้ายจะสัมผัสได้ว่าวิญญาณของน้อยพี่สาวเขายังคงร่ำไห้อยู่ภายใน
ไม่ ไม่ อย่าทำน้องชายฉันนะหนุ่ย
พี่น้อย
และที่บ้านของไนท์หลังจากครอบครัวและพรรคพวกของตาหมานไปนิมนต์เชิญหลวงปู่เจ้าอาวาสจากวัดประจำหมู่บ้าน เมื่อท่านลองนั่งสมาธิอย่างฌานดูร่างของน้อยที่อยู่ในห้องก็พูดขึ้นมาว่า
สิ่งที่มันเป็นเกิดมาจากตัวคนคนนี้ มันใช้ไสยศาสตร์มนต์ดำเพื่อกิเลสตัณหาของตนเอง แล้วของนั้นก็ย้อนเข้าตัว พวกของอาคมต่างๆก็เลยเข้ามายึดร่าง ยึดจิตใจให้กลายเป็นภูตกระสือชั่วร้ายคอยหลอกหลอนคนไปทั่ว
แล้วจะทำยังไงดีหรือเจ้าคะหลวงปู่
ข้าได้สั่งพวกเด็กวัดไปหาน้ำพุทรามาล้อมรอบร่างนี้ไว้แล้ว แล้วต่อจากนี้ข้าจะสวดมนต์และรอให้นางกระสือกลับมาในตอนเช้า ถ้ามันกลับเข้าร่างไม่ได้ มันก็จะตายไปเอง
ไม่มีทางอื่นที่ทำให้พี่น้อยกลับมาเป็นคนดังเดิมได้อีกแล้วหรือเจ้าคะ
มันก่อกรรมทำเข็นไว้เยอะนะอีหนูเอ้ย แกจะต้องยอมรับเถอะนะว่านี่ไม่ใช่พี่สาวของเองอีกต่อไปแล้วนะอีหนู
เมื่อพิธีเริ่มต้นขึ้นทันใดเสียงกรีดร้องโหยหวนก็ดังแว่วมาจากไกลๆและเป็นไปดังคาดกระสือนางน้อยก็กลับมาหาร่างของตนที่บ้านจริงๆครั้นนางเห็นร่างของตนถูกหนามพุทราล้อมเอาไว้ก็กรีดร้องเสียสติ
พวกมึงทำอะไรกับร่างกู พี่น้อย นายขอโทษ มึงคิดว่าไอ้คาถาที่มึงท่องอยู่จะทำอะไรกูได้เหรอ เป็นพระก็อยู่ส่วนพระ จะมายุ่งกับกูทำไม
ด้วยอิทธิฤทธิ์ของกระสือมากวิชานางน้อยจึงบังคับร่างไร้หัวของตนให้ลุกขึ้นจนหลุดจากพันธนาการโดยไม่มีใครคาดคิด ก่อนจะตรงไปทำร้ายพระรูปนั้นทันที เหล่าเด็กวัดพยายามจับร่างนั้นแยกออกมาได้ในที่สุด
เฮ้ยไอ้โคงเอาร่างอีนี่ไปเผาเดี๋ยวนี้
ครั้นได้รับคำสั่งเด็ดขาดจากหลวงปู่เหล่าชายหนุ่มก็รีบจัดแจงก่อกองไฟขึ้นทันทีเพื่อจะปราบกระสือนางน้อยเสียให้สิ้นเหียน ระหว่างนั้น ท่านก็ได้ร่ายคาถาเพื่อให้นางกระสือทรมานจนถึงที่สุด ทว่าก่อนที่ดวงอาทิตย์จะขึ้นจู่ๆหนุ่ยก็เข้ามาและเมื่อเขาเห็นว่าน้อยพี่สาวกำลังทรมานก็รีบเข้าไปห้าม
ทำอะไรเนี่ย หยุดนะถ้าจะทำอะไรพี่ผม
อย่าเลยหน่อยนั่นไม่ใช่พี่ของเราอีกแล้ว
ไม่ใช่ได้ยังไงพี่ก็เห็นอยู่ว่าเป็นพี่น้อย พี่น้อยนะแกมาหาพ่อด้วยเมื่อคืน ผมถึงได้รีบกลับมาบอกพี่
อะไรนะ
พี่น้อยนะไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายพ่อนะ
พ่อคะ หนูขอโทษที่ตลอดมาพี่เป็นคนไม่ดีเพราะพี่หวังจะให้พวกแกได้อยู่สบายพี่เลยพึ่งวิชาคุณไสยจนกลายเป็นแบบนี้พี่ขอโทษพี่ไม่อยากเป็นแบบนี้เลยพี่ขอโทษ ตาหมานคะเดี๋ยวค่ะ หนูว่าหนูจะหยุดพิธี
เฮ้ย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 ทำอย่างนั้นได้ยังไงเล่า ถ้าไม่ปราบมันที่สิ้นตอนนี้นะเกิดมันไปอาละวาดที่ไหนอีกจะมีคนเดือดร้อนอีกสักกี่คนละเนี่ย
ข้าเนี่ยแหละจะหาทางทำให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมให้ได้เพราะไอ้หนุ่มมันบอกว่ามันเห็นพี่สาวของมันอยู่ ข้าก็พอคิดว่าอาจจะมีหนทางอื่นเยียวยามันได้ แต่ตอนนี้
ดิฉันต้องทำยังไงเจ้าคะ
ถึงตอนนี้ เอ็งต้องหมั่นสวดมนต์ ภาวนาจิตอยู่เสมอเพื่อชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ และอย่าให้คุณไสยที่เป็นดังกิเลสตัณหาของเธอเข้ามาควบคุมแล้วไปทำร้ายคนอื่นเท่านั้นเอง
เจ้าค่ะ
วันเวลาผันผ่านไปเนิ่นนาน น้อยที่พยายามปรับปรุงตัวเข้าหาทางธรรมและสวดมนต์ภาวนาจิตอยู่เสมอ ก็สามารถควบคุมตนเองให้ไม่เป็นกระสือได้สำเร็จ แต่ด้วยที่ชาวบ้านที่รู้ว่าน้อยเคยเป็นกระสือก็พากันรังเกียจน้อย ไป ไอ้กระสือ อย่าเข้ามาใกล้บ้านกูนะ ไปเลย
ลูกอย่าไปดูหน้ามันเดี๋ยวเชื้อกระสือมันจะมาติดเอานะ
ออกไปไกลๆเลย วันหลังอย่าผ่านหน้าบ้านกูอีกนะ ไม่เป็นไรนะพี่น้อย อย่าไปสนใจเลย
เราจ๋าหันมาหันมายิ้มหน่อยสิ ยิ้มสิยิ้มสิที่รักอ้าวนั่นใครวะ
เฮ้ย ขั้วลีเหรอ อินเว้ย
เฮ้ยเลอะเทอะแล้ว คนละเรื่อง
เฮ้ย นั่นมันไอ้น้อยกระสือนี่หว่า
เหรอ เฮ้ยแต่กูว่ากระสืออย่างนี้ก็สวยดีเหมือนกัน น้อยจ๋าจะไปไหนจ๊ะ ถึงเป็นกระสือก็ยังน่ารักอยู่เลยนะ ไปเที่ยวกับพวกข้าดีกว่านะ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 ใช่
มากับพวกข้าดีกว่าถอดหัวให้ดูหน่อยเด้ได้ปะ ถอดหัวให้ดูหน่อย
อย่ามายุ่งนะ
เฮ้ย นี่เล่นตัวดีนัก
อย่านะอย่าอย่าช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉันด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยขอร้องละใครก็ได้ช่วยฉันด้วยอย่ามายุ่งกับฉัน
น้อยได้แต่ตะโกนให้ใครสักคนมาช่วยแต่เมื่อชาวบ้านได้ยินเสียงว่าเป็นน้อยก็ไม่มีใครมาช่วยเลย สมน้ำหน้ากระสือ
ตายไปซะอีกระสือเอ้ย
เมื่อน้อยพยายามปรับตัวเข้ามาทางดีไม่ได้ มีแต่คนรังเกียจเดียดฉัน ก็ถึงเวลาแล้วที่น้อยจะเอาคืนคนพวกนี้